มาก
อ๋อ
ร้องกันได้ดังมากเลย
ถ้าแต่งเพลงแล้วคนร้องอย่างนี้พี่แต่งเยอะๆเลยมีกำลังใจมาก
อ่ะ ไม่รู้ว่ามาวันนี้อยากฟังเพลงอะไรกันนะ แต่ว่า อยากฟังเพลงอะไรนะ Happy Birthday ดีมาก
เฮ้ย
เพลงฝรั่งที่ร้องไม่ค่อยได้ด้วยนะบอกไว้ก่อน โอเคบอกตัวเองแต่ว่าเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อน
ค่ะ
ก่อนจริงๆก่อนเขียนเพลง
พี่น้องช่วงนี้ช่วงนี้พี่ไปถ่ายรายการอะไรนะ
รายการอ่าโอ้ยมันมันชื่อมันยาวมากเลยมัน
ทำไมจำชื่อรายการไม่ได้
รายการอะไรที่อย่างไปเขียนเพลงกัน
พี่โอออกทีวี
ปีหน้านี่เดี๋ยวจะออกตู้เย็นด้วย
พี่โอ
ไม่น่าเล่นเลยอ่ะ เล่นเพลงเล่นเพลงคนอื่นก่อนเนี่ย
ได้
จริงๆผมมีศิลปินคนหนึ่งอยากแนะนำให้รู้จักด้วย
ได้ครับได้ครับ
เพลงที่ผมเขียนให้
เอ่อเชิญเชิญนักร้องขึ้นมาร้องตรงนี้นะ
จริงๆวันนี้จริงๆเชิญน้องคนนี้มาที่ร้องเพลงคนละชั้นอ่ะ แต่เขาไม่ได้มานะ
โอเคได้
เอาเอาน้อง เอาแบบสนเจนไปก่อนได้ไหม
ผมเหรอ
อ่ะเดี๋ยวลองดู
เย่เย่เย่ ลองดิ
เย่ขอบคุณเจ้านายสนเจนด้วยนะ
ของปลอมมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะคะ
ผมเจ้าที่ผมเจ้าที่
ตำหนิเยอะเลย
เจ้าที่นะอ่ะจริงๆมีหลายๆเพลงที่เราเขียนนะเพลงที่เราเขียนให้เจ้านาย
เจ้าที่ ค่ะ
ครับ
แล้วก็มีเพลงที่เขียนให้
พี่ต
ตู่ภพธรูเคยฟังไหม
มามาสักนิดหนึ่ง
แต่ยังคิดถึงเธอ ถ้า
ฉันไม่ได้ทำให้เธอลำบากใจ จะไม่พอ ไม่ได้หวังให้เธอคืนกลับมาแค่คิดถึงเธอเท่านั้น แม้รู้ว่าในวันนี้เธออยู่กับใคร ก็ไม่เป็นไร แค่ได้คิดถึงเธอคนเดียวก็พอ
เย้
แต่จริงๆก่อนที่จะมาเป็นเพลงนี้เราก็เป็นเนื้ออื่นมาตั้งหลายเวอร์ชัน
เป็นเนื้ออื่นเปลี่ยนไปใช่ใช่
ให้เอางี้ดีกว่า
มีเพลงที่เขียนให้คนอื่นอีก
มี
และคนนี้อยากให้ขึ้นมาร้องด้วย
เขามาด้วยวันนี้
วันนี้เขามาด้วยนะ เดี๋ยวขอศิลปิน โอ้โหเข้ามา อ่าเดี๋ยวเราเชิญศิลปินหน้าใหม่ของเราหน่อยได้ไหม
ส่งเสียงกรี๊ดให้พี่จิ๊บหน่อยครับ
เร็วๆค่ะ
อ่าเพลงนี้ เขียนเองนะ ผมเขียนของผมเองเลยแต่ว่าเป็นเรื่องราวของศิลปินคนนี้
หลายคนอาจจะ งงๆเดี๋ยวจะแนะนำให้อีกทีนึงนะคะ ในฐานะศิลปินคือ จี๊บนะคะ